ผมสิโดดลงน้ำเนี่ย
โอ้ยโดดกระโดดที่เหรอ
บ่โดดจังไหนมันจะสิบ่จมอ่ะนะ
ฮะ
โดดจังไหนมันสิบ่จมมีหลักการบ่
โอ้ยเห็นซัวปานนั่น ไม่หยังจับกองเดี๋ยวนี้
ฮะ
แค่หยังเดี๋ยวนี้
ผมสิโดดน้ำไอ้ ผมสิโดดลงน้ำเนี่ย
โอ้ยโดดกระโดดที่เหรอ
บ่โดดจังไหนมันจะสิบ่จมอ่ะนะ
ฮะ
โดดจังไหนมันสิบ่จมมีหลักการบ่
โอ้ยเห็นซัวปานนั่น
จังไหน
ไม่ได้กินไม่ได้แซมจังหวัดผู้ใดนี่
เต็มโดดน้ำนี่
เป่ายังเป่ายัง
เอ้ามันเกี่ยวหยังกับโดดน้ำเป็นจังไหนหลักการ
ลงไปปุ๊บ
เออ
พุ่งเล่นมาพอพุ่งปุ๊บพอน้ำปุ๊บเห็นเบื้องสิ
เออ ครับ เห็นบ่จังซี่
กลางขาออกน้ำ
โอ้แบบเหยียดทิ้งทั้งสองเลยทั้งขาทั้งแขนเลย
แมนมันสิฟู มันสิฟู
มันสิฟู
แมน
หลักการทำนี่แม่นบ่
แมน
ทำนี่แน่นอนนะ
เออ เออ เห็นไหม
ใส่ว่ามันสิบ่จม
ฮะ
ใส่ว่ามันบ่จม
ฮะ
ใส่ว่ามันบ่จม
แต่เขาก็ให้ร้อยน้ำแห้งมึงเลย
เอ้าไอ้ว่าจังไหนบ่เมื่อครับอย่าทิ้งนิ่งขาอย่าทิ้งนิ่งไว้
มึงดูลงลงไปไหนลงดู หมดเลย พี่น้องครับนี่ก็ท่วมหัวได้ครับนี่ ร้อยได้บ่ได้นี่
ฮะ
เอาร้อยดูล่างดู เอาไปร้อยไป โอ้ย เอามันก็บ่ไปน่ะ
ก็บ่ไปเลย
ฮะ
โอ้หลักการก็บ่ไปไอ้
มันก็บ่ไปน่ะ เอาไหม การหายใจ
ครับ
การหายใจ การได้แห้ง
มันกัดเดี๋ยวก็จะถามมันสิ
เฮ้ย มึง มึงเน่าหรอบ่นี่
เฮ้ย
มึงเน่าหรอบ่
บ่เป็นเนาครับ
ไม่ยัง
ผมโดด
ยังก็ตด
ไป
การหายใจเมื่อกี้นี่
แม่น
เอาหนึ่งสอง ไป
ก็บ่เป็น
เอาดูยังด้วย โอ้ เอาแล้วหงายท้องขึ้นดูหงายท้องขึ้นหงายท้องขึ้น
อย่าเพิ่งหายใจ
หงายท้องขึ้น เราลอยเบิ้งลอยเบิ้งเด้อ หลักหลักหลักการลอยน้ำ เทคนิคมันไม่ยาก
อันนั้น ตัวนี้มาแมส
เฮ้ยเอาอันนี้มันก็ฟู เอาใจเมื่อเกิดเออเห็นขากลางออกกั้นหายใจ มันมีมันมีวิธีการฟูน้ำท่านผู้ชมครับหากท่านอยากจมน้ำน้ำท่านต้องทำตัวให้นิ่ง
น้ำ นี่
และสูดลมเข้าไปให้เป็นเต็มปอด
ปอด
ปอดโอ้ผมมองอ่ะ
โอ้ไม่ได้
มันสิฟูเด้ออ่ะการการหายใจเข้าไป เนี่ยอุ้ยตดพนันก็เหม็นไทยบาทเลยอ่ะการหายใจเข้าไปหามหัวการเข้าไป การเข้าไปอ้าวเตรียมฟูอ่ะหนึ่งสองสามปล่อยนะค่อยๆปล่อยอ้าวกั้นเห็นบ้างค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยุงอ่ะหนึ่งสอง
โอ้ย
เอาไปไปไปเอาหนึ่งสอง สวัสดีที่ อ่ารีสอร์ทยูศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองศรีสะเกษเส้นไปอุทุมพรพิสัยพี่น้องครับอ่ะ
เอาขอ
หนึ่ง สองการหายใจหัวจมน้ำไปไม่ต้องแยกหัวเกินเออ อ่ะการหายใจ มันจะเกิดลมตรงนี้หน่อย
เอา
เอาไหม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 อ่ะ หนึ่ง พร้อมนะ พร้อมไหมพร้อม พร้อมมาพร้อม
พลาด
เออว่าเอาไป อ่าหนึ่งสองไปนะค่อยๆค่อยๆเด้อค่อยๆนี่แหละ เห็นบ่ยูพี่น้องครับยูอีหลี ยูเห็นบ่ฟูได้นี่ธรรมดาจะฟูแบบนี้
อยู่ใส่ละ
เบิ้งไอซีบอกนี่ มันเห็นมาอย่างตัวฟูฟูน้ำมันอย่างเลย
ยังไง
หลักการทำให้ฟูน้ำท่านผู้ชมครับ นี่ไอซีบอกเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ
ยังไงพี่ ฮะ
เบิ้ง
ฮึบ
เรานอนหงายเลย
อ๋อ
มันจะไม่จมน้ำดูดูให้ดูดู
ครับ แป๊บหนึ่ง
อ่ะ
อยู่
ท่านผู้ชมครับ
โอ้ มันจมอีกนี่ครับพี่น้อง สงสัยแล้วมีห่วงยางในตัว โอ้ เอา
มีเทือหนึ่ง
ฮะ
คอยไปบังเวียง
ครับ
คอยไปนั่งหนึ่งเสียคอยรับ
โอ้
เขาว่าคอยตาย
นอนนอนอาบไม่น้ำเนี่ย
ครับไม่ทำพี่น้องครับเพราะอ้วนบ่จมเลยพี่น้องผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นหรือเปล่าแต่สำหรับผมมันไม่จมจริง
จะมีเสือ
หายใจบ่หายใจมันก็บ่จม
จะมีเสือสู้ซิมในตัวมันบ่เนี่ย
ฮะ
จะมีเสือสู้ซิมในตัวมันบ่
มึงได้อาเจียนลมหายใจออกให้เบิดเด้อ
เออ มันจมคือเราพี่น้องเลย
มาจมนะ นี่แหละพอดี
ขอดีห้องคนอวด
ผมเคยเห็นศึกษาเมื่อพี่น้องครับ
เป็นยังไง
ขี่ฟู่น้ำตายกับฟอง
เขาก็นำหาตัวตัวเข้าไป
เอาลองเบิ้งลองมุดน้ำไปเรื่องให้ไปดู
ไป
เอาลองลองลองเดี่ยงดูสิมันมันถึงพื้นไหมหนึ่งสอง อ่ะ ให้ได้สิบนาทีเด้อ อ่ะเมื่อพี่น้องครับอาจารย์ป่องมีความสามารถมา
สามารถ
สามารถในการที่จะดำขี่ปุ๊บเดี๋ยวทั้งหอดปุ่นเครือเดียวหอดครับอ่ะ ไป
เนื้อ
เดี๋ยวยันยันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาจับเองจับจับเรายันเองมันจังสิเออโอเคมาไอ้ไอ้ประคองไป ไป หุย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 
โอ้
ไหนบ่นี่
เมื่อยเมื่อย
เฮ้ย
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่วะเอา ขอพัง
ครับ
มันมีหลักการ
ว่าจังไหน
การมุดน้ำไอ้โดนที่สุด แชมป์จังหวัด
ครับโอ้แชมป์ลอยน้ำเนี่ย
ที่สามหลอก
โอ้สิบสามรอบไปเลย
มุดโดนที่สุดมันจะอยู่มันจักสี่นาที
สี่นาที
แมน
เฮ็ดจังไหนครับ
แข่งกัน
เฮ็ดจังไหน
เออให้ให้ขึ้นก้อนแพ้ให้เขาละ
ให้กินก้อนแพ้
ไปหนึ่งสอง
เฮ็ดจังการหายใจมันบ่
การหายใจ
การมันตั้งตัวกัน หนึ่งตัวอะไร
หันหน้าเขาได้เลยหันหน้าเขาได้เลย
อ่า
เออเอามือจับลงก็ต้องลงไปเออ
บ่ก็
เออก็พี่อ่าเออ
หนึ่ง
สอง
สาม
ว้าวให้โดนเถอะวะ โอ้ย
อะไร
นี่แหละมันต้องเรียนมันต้องเรียน
ใจสั่น ใจสั่นหดหมดใจเงา
ฮะ
หายใจได้สั่นหด
ฮะ
มันหายใจได้สั่น
ยังก็ อุ้ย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 
มันสั่นหายใจได้สั่นหด